เป็นประเทศแห่ง ตู้หยอดเหรียญกดของจริงๆแล้วประเทศเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่หาอยู่ ปุ่มปุ่มนี่ไงเอาใส่กระเป๋าแล้ว
ครับ
เออเนี่ยเอาใส่กระเป๋าแล้ว
โอ้โหขอบคุณครับ
เดี๋ยวเหมือนคุณยัน
แต่ว่ามีหลง
อันนั้นคือรอรถบัสเหรอ
ไม่ไปกลางมันไม่ใช่บัสที่เอากระบอกข้างล่างนะ
แค่รถเมล์ รถประจำทาง เราจะไปขึ้นภูเขาชื่อ Jigokudani นะครับ
มันก็มีปัญหา มันมีมันมีน้ำพุร้อน
อืม
ก็จะมีควัน
เป็นกรรมฐานก็เลยเรียกว่าหุบเขานรกอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับก็เลยแบบมีความร้อนของพื้นที่
บรรยากาศเหมือนนะ มีหน้ามียมทูตเต็มเลย
ใช่ครับมียมทูต
ถือไม้กระบองเต็มเลย
ต้นไม้บังยมทูตไปถึงไหนไปถึงนี่ ไปถึงนี่หรือเปล่าครับ
นี่คือรถเมล์ที่จะขึ้นไปนะครับแต่เราไม่ ขึ้นรถบัสแล้วกันเนาะ แผนเปลี่ยนได้ตลอดเวลา
ที่ถึงใครกันนะ ที่โปรเอามา
ยักษ์ที่ถือกระบองก็เป็นเหมือนกับยมทูตอะสององค์
ท่านยมเหรอ
ยมทูตไม่ใช่ท่านยม ท่านยมน่าจะเป็น
ยมบาล
องค์ใหญ่ๆอ่ะ กราบท่านยมก่อน กลิ่นกำมะถันเลยเนาะ
อันนี้แค่เริ่มต้น
กลิ่นกำมะถันแบบนี้เลยอะ
รู้สึกได้ว่ามีมาก
มาที่นี่นี่เดินเยอะจริงๆระวังลื่นนะครับ ที่นี่คือ Jigokudani นะครับ เออเป็นปล่องกำมะถันมันควันขึ้นมาอย่างเงี้ย เหมือนกับว่า อยู่ในนรกภูมิจริง
ปะทุไหมอ่ะ มีสิ ไม่มีแล้วมั้งแต่ไม่รู้ได้อะไรหมายถึงว่า
ไม่ยืน น่าจะจบภารกิจสำหรับหุบเขานรกวันนี้แล้วนะครับ สวยแต่กลิ่นมันกำมะถันนะฮะ